ว้าวว้าวว้าว Hello hi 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 อ่า my name is Jay for the channel Ji Family. Thank you, thank you very much. Thank you so much. ว้าวว้าวสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับพี่เจ พี่เจ ธรรมชาติสุดๆไปเลย ชอบชอบมาก ชอบมาก เย็นเจี๊ยบๆและธรรมชาติครับ สวัสดีครับ สวัสดี อ่า สวัสดีครับ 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 ธรรมชาติครับผม ตัดไปกล้องหลังป๊าบเย็นเจี๊ยบนะครับทุกคน ธรรมชาติริมคลองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคลอง อ่า ถ้าผิดพลาดยังไงผมขออภัยด้วยนะครับ เรียกว่าคลองบางน้ำเปรี้ยวนะครับ บางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราครับทุกคน ก็ชุ่มฉ่ำเนาะ ชุ่มฉ่ำมาหลังฝนตกลงมาทั้งคืนครับ ทั้งคืนเลยครับ บ้านผมตกทั้งคืนทุกคน ก็ชุ่มฉ่ำก็เป็นคลองเนาะ เย็นเจี๊ยบๆเลยครับ ก็มีเรือ อ่า บรรยากาศริมคลองยามเย็นๆนะทุกคน ครับ ยามบ่ายๆเนาะ ยังไม่เย็นมากครับ สวัสดีน้องปีโป้ สวัสดีครับ อ่า ขวัญฤทัย น้องขวัญฤทัยครับ พี่เจ หนูเพิ่งมา สวัสดีน้องปีโป้ สวัสดี ก็พี่เจพาชมบรรยากาศ อยู่ริมคลองนะวันเนี้ย เย็นๆเนาะ อากาศเย็นๆ ยามเย็นๆ สวัสดี อันนี้ก็มาขายของครับ นี่ก็ทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังตลาดนัด อ่า ตลาดนั้นเหมือนเดิม อันนี้ก็โดม นี่โดมใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดี นู่นก็ อ่า ร้านค้านะครับ ก็โรงสี โรงสีก็ร้านค้านะครับ ยาวไปเลยครับผม ร้านค้า ก็อยู่ที่ตลาดเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจ บรรยากาศดีมาก ปีโป้ สวัสดีครับ น้องปีโป้ กับป้ายโฆษณาใหญ่เขา ยามเย็นๆ ยามเย็นๆ ยามบ่ายๆ Hello everyone, my name is Jay ครับ Good afternoon. อ่า thank you for watching. Thank you very much. Thank you so much. ริมคลอง สวัสดีครับ พี่เจมีไลฟ์เรื่อยๆนะ ไลฟ์สดเรื่อยๆ โอเค